มีมีปัจจัยอยู่มีปัจจัยอยู่เท่าไหร่เนี่ยพอบ้านควันต้องวานฮะสองร้อยบาทร้อยบาทอ,อ๋อเพราะเออร้อยบาทร้อยบาทไอเนี่ยพอบ้านควันบ้านโพสีแก้วเห็นปะ <c oughs> ต่อเติมเสริมสร้างน้ำยาปูปะขาวมีปัจจัยอยู่ร้อยบาทร้อยบาทสาธุอนุโมทามิยั่งอยู่บนในกระเป๋านะ <c oughs> ยังอยู่ยังอยู่เนาะอย่าทานมืดนะ <c oughs> อย่าทานมืดอย่าทานมืดเด้ออย่าทานมืดให้จงยอยแนย่อาแม่ป้าซื้อ,อยังเจา้าม่สวยแม่สวยแม่ป้าสวยบ้านอาจารย์โคสีแก้วอ๋อมาต่อเติมเสริมทนำน้ำยาปูปลเขามีปัจจัยอยู่สิบพันกีบส,สาธุอนุโมทามีเด้ออาพูดต่อไปเสือสีบัวนั่น ชื่อยังอ่ะแม่อ้อบ้านอาจารย์นะเปิดแม่นางอ้อบ้านอาจารย์อ่าต่อเติมเสริมธรรมนันยปูบขาวมีปัจจัยอยู่สิบพันกีบสาธุอนุโมทามิโดนผู้นนท์เสือดัมโมนินนั่นเสือดัมโมนินแม่โมผั่ะแม่โมผั่นอย่าเอาซ่องบังหนาแม่บโเห็นหน้านั่นบ้านโพสชิแก้ว บนโพบุร <antid acknowledge> ุแก้วเอาห่วมสางนั่นอย่าปูมีปัจจัยอยู่เท่าไรชาวพันกีบชาวพันกีบสาธุอนุโมทามีเม็เมินเมดเงินซื้อปูนเกณฑ์คุณหรือบอกฮะผมมีเงินซื้อเกนฑคุนบะไรได้ปลาบะไรได้เนอะมีเงินซื้อผู้เขี้ยวโอ้ยตายอย่าทานเม็ดอาภูต่อไปนู่นแม่นางเวินเสือีทะเลน่ะครับแม่นางเวินบ้านอาจารย์แม่นางเวินบ้านอาจารย์เอาห่วมสางนั่นอย่าปูมีปัจจัยเท่าไรหน่อ สิบพันกีบสาธุอนุโมทามินี่นี่นี่ผู้ใช้คนรอนี่ไม่ยาซื้อเจ้าพอไหวบ้านจบราจันสิบพันกีบเนาะสาธุอนุโมทามิเด้อเอาอีกได้นะคื้สองช่องแม่เมแเม่เมเท่าแบ่เมียพบานวอนนั่นแหละแม่เท่าแบ่เมียพบานวอน๋อบรรจันพบรรจย์ทังยังพบานวอนพร้อมนะ หอมหรยคขอบคว้ยละ้อมือรอบครัวมีปัจจัยอยู่ทั้งหมดอ่ะหาสิพันกีบสาทุอนโโมททมิเดอร์อันนี้คูณสุท้ายนี่ชื่ออย่างไนรวมทั้งหมดนะหมหมดขอบครัวนะเอจีบสิพันกีบประเมนหาสิเดอร์แจ่นะจีบซิพันนะฝัดใจจัยเองนะฟอนอ๊อบฝัาพันแน่จิบพันกีบ อ้าวเหลือหันยาภ่กระกินเลยเขาจะวอาบัถือเนี่ยาภูเอาไปซื้อเบียอะไรไปซื้อแล้วอ๋อมันจะวอามันนั่นนั่นเด้เหลือหันเขาเขาฟาดขาผิดอย่างนี้ไปช่างเขาเจ็บขเป็นแน่เห็นแล้วบเนี่ยาภูว่าไม่นั่นได้ตกใจคะเลยไม่บอกหรอกฮเสร็จบาดเอาอ่ะนี่นี่ซื้ออยังพุกนี้ฮะเวิร์เวอนเออพอนางเวอร์แหละนางทำเวิร์ บานอาจ,จารย์เนี่ยบาาาอจรย์มีปัจจัยอยู่เท่าไรนนท์หาพันกีบหาพันกีบสาธุอนุโมทนาเด้อะพลุบุญทีได้ทำในวันนี้เนาะปุริสิษฐ์ปุรหาปุรเศร้าก็สามเตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปุรหาลอยนี่างป้ป,ปะคขาเจ้าก็หับเอาได้หับเอาบดเขาให้เป็นเงินใช้ประโยชน์ได้อย่าผู้ะเขาแล้วนะครับท่านกีบสองพันหับบดบริรังเกียรติศรัทธาน,นะจะอยางดีมีจน คนมังมีสีสุขห่วมสางน้ำยาปู่ได้ทุกโอกาสทุกเวลาผลบุญที่ได้สางผนทานที่ได้ทอดยากวันควันจงมีอายุมันควันยืนสุขีวิใสษสุกเจ่ทุกเมือ่อหายทุกสูงโรคภัยเจริญงอกงามมังคัง่งสมบูรณ์พุนพ่นผลต่อไปอายุวันโนสุขขังพลังทุกเมือ่อทุกยามก่อขะทึดสาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทามิอ้าวเจริญเจริญเข้ามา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 เองเข้ามา นี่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 อืมอ่ะปอนไอบาทบาทเนี่ยปูนี่มัเป็นบาททองเหลืองนะอืมนี่ไอ่บาททองเหลืองพี่น้องหายากในโลกบาดนี่บาทบาทนี่แหละเป็นบาทที่พระพุทธเจ้าเพิ่นหามไส้เพิ่นหามบ่มหพระสงฆ์ไส้นะบาททองเหลืองนะ ออในวินัยบัญญัติเพิ่นหามนะพระสงฆ์เพิ่นบ่ไห้ไส้เ้อพิ่นไห้ไส้วัตถุอย่างอื่นเป็นบาทนะทองเหลืองเลยเพิ่นหามเพิ่นบพิ่นหามเนี่ยปู่ะเนี่ยปูก็ใไส้เนี่ยปูเพิ่นบพิ่นหามแด้วพะพุทธเจ้าเพิ่นบพิ่นหามเนี่ยปูเด้อแต่เพิ่นหามพระสงฆ์หามสาวกนะ อ๋ออายุวันโนเด้อไปออกทุกคนเด้อได้อยู่ดีไม่แหงเด้อผมสร้างน้ำยาปูดีละนะคนละเล็กคนละน้อยเอ้กรมากไม้กายกองนายเห็นแน่คนละน้อยคนละน้อยอะไนี่นะถามว่ามันจะ้อยคนพันคนเลยเนี่ยโอ้โหเป็นผดามนะตัวเด็ดขันไห้อันไม่ออกนี่ยังเพิ่งกระชี้ยักได้แค่นั้นตัวเด็ดเนาะไปเอิบเพื่อนยังไดงยังวะยักไงตัวเด็ด โอ้โหเอามันออกก่อนจังเอาเนาะมันจังปั๊บเลดเนาะมันพอท่านออกก็ยังได้เม่แห้งวันไหนไฟสิวจักปัดโถฮ่าฮ่าฮ่ามันออกก่อนจะแห้งอายุวันโนอายุวันโนทุกคนเด้ออยู่ดีไม่แห้งหายทุกโศกโรคภัยสุขกายสุขใจไม่ออกบัณฑิการย์พี่น้องเพิ่นมาห่วมบุญนำเอ๋มาห่วมโมบุญบ้านเฮาว่าโมบุญ อาโมโบุญน,น้ำยปไออาาูไม่ออกบรรดาจารไม่ออกบรรดาจารมาห่วงโมโบุญน,น้ำยปู่อาก็ขอให้เออเป็นซุกเป็นซุกแหละนะเอาคำแนะน้ำกระดังที่ได้บอกเด้อจื่อไว้จื่อไว้นะถ้าว่ามือนี่เป็นไปบ่ได้ก็ให้เป็นมืออื่นลดให้พะบ่อยมากยามเมื่อคืนเลยจื่อไว้นะ คิดว่าที่มันทีเป็นไปได้อยูดออมันง่ายๆอยู่ยไม่มันกรบบูดแ,<ล>แถวนั่นอ่ะไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถแล้วถอยรถถอยหลังรถเข็มแข้งเนี่ยพะบ,บานวอนบอ่เป็นยังโอ้ยป่วยแล้วกระไดพี่น้องพอเห็นมาเลยว่าป่วยแล้วบ่เป็นยังบ่เป็นยังไอ้เนี่ยปูต้องซอยได้ เนี่ยปู่ต้องซอยเจ้าได้นะเออเนี่ยปู่ต้องซอยเจ้าได้เออเป็นสลึมสลือพี่น้องเอ้ยถ้าจิงเนี่ยพวันวอนเนาะเล่เาเข็มแข็งอยู่แล้วนะในที่สุดามาหาญาปู่ญาปู่งงเลยบกบบนี้ภาษาหนึ่งงงเลยให้ญาปู่งงเลยเออเหลียวเบิ่งบนเอาแล้วยาพวันวอนเอาเออคือเปลี่ยนจากงซีเอาโบเป็นยัง เป็นชื้นลือพี่น้องแบบโบเข็มแข็งปากช้าๆชาเพ้อๆบอปากเลยภาพตาเบิองเฮามิบมิบอยู่โอ้ยอ่ะโบเป็นอย่างโบเป็นอย่างไอเนีย้ยปูต้องปราบให้ได้นะนี่เนี้ยปูว่าแบบเข็มแข็งเลยปราบให้ได้เนีย้ยปูต้องปราบให้ได้นะเขาก็ถามว่า เป็นยังออพูดผีปีศาจบ่เห็ดผัวเขาหน่อยน่ะเขาถามแบบนั้นเลยเออคนบอ่อเห็ดผัวเขาหน่อยหา่านเขาถามว่าสัตผีบ่อเน่ยผูหา่านเขาถามแบบนั้นเด้โอ้ยอคนเฮาเอาแต่ชิเป็นพี่น้องเอ้ยผีผีทั้งสางผีสางนะเลือดล่มเฮาเองนี่แหละบ่เป็นอย่างพี่น้องเอ,อ้ยอยกันไปบ่มีผีมีสางนางไม่ผีสางดอกคนเฮามันเสือมาแต่ดึกดำบันมันกับถือสืบกันอยู่จังท่้นละ เนียผู้เอาเนยนี้ได้นะซีฟัวด้วยระบบยาสมุนไพรอ่าอขึออ้นกำลังเอาเใานพวบจับปัญจอาจารย์อ่าเป็น,น,นยังไงเนยผู้หับแล้วเออหับแล้วหับแล้วเออเมื่อจัดตามอ่ระเบียบที่เนยผู้ดได้กำหนดไว้อดีแน่นอนเน <c oughs> ยผู้ต้องว่าไปเข้มแข็งนะว่าไปเข้มแข็ง ก็ยังให้ดีเนะเาะครูม้าก,ก็ยังดีนั่นบ้ล่ะอือครูปัวก็ยังให้ดีเนี่ยปู่ก่แเ่นแพย์แม่นหมอดอกแต่ว่าเป็นที่เพิ่งพี่น้องของข้าเจ้าเนี่ยปู่ก็พยายามเนะาะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับยุคยาบื้นพื้นบ้านพื้นเมืองเฮานี่แหละนะอืมแต่ก็หลายคนได้พี่น้องได้หบผล <c oughs> <c oughs> เออเป็นมาในหลายคนได้หบผลนะจะมีมากมายไกยกองไอ้ผ,ผู้ดีก็มีด้ล่ล่ะ แบบไปห้องหมอเนาะดีน้ำห้องหมอก็อึดพี่สังพี่น้องหลายล้านคนตายไม่ห้องหมอก็บริอึดไม่เป่ลไรไอ้ยาปูก็เหมือนกันเนะบริวิศวิโสดอกขาแต่เข้าถือเป็นที่เพิงไอ้ยปูกับพยายามพี่น้องซวยส่วนเอากันท่าแหล่นะอายุวันโนสุขังพลังพี่น้องทีเคารพบทั้งหลายเจริญทุกคนเด้อ